กลางผืนป่าทึบของศรีลังกา ดวงตาสีอำพันคู่หนึ่งกำลังจ้องมองโลกด้วยความระแวดระวัง นี่คือเสือดาวศรีลังกา นักล่าผู้เงียบงันแห่งเกาะอินเดียใต้ เป็นเสือดาวสายพันธุ์เฉพาะถิ่นของศรีลังกา และยังเป็นนักล่าที่อยู่สูงสุดในห่วงโซ่อาหารของที่นี่ ด้วยลวดลายจุดที่เป็นเอกลักษณ์และลำตัวที่ทรงพลัง มันสามารถพรางตัวท่ามกลางแสงเงาของป่าได้อย่างแนบเนียน เสือดาวศรีลังกาสามารถปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว และมักซ่อนเหยื่อไว้บนกิ่งไม้เพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์อื่นมาขโมย แม้ว่ามันจะดูสง่างามและแข็งแกร่ง แต่เสือดาวศรีลังกาก็กำลังเผชิญกับภัยคุกคามรอบด้าน ทั้งการสูญเสียถิ่นอาศัยจากการตัดไม้ทำลายป่า การล่าของมนุษย์และอุบัติเหตุบนท้องถนน ปัจจุบันเสือดาวศรีลังกาถูกจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์โดยเหลืออยู่เพียงไม่กี่พันตัวในธรรมชาติ การปกป้องเสือดาวไม่ได้เป็นเพียงการรักษาชีวิตของสัตว์ชนิดหนึ่ง แต่มันคือการดูแลระบบนิเวศทั้งระบบ เพราะเสือดาวคือผู้ควบคุมประชากรสัตว์อื่นๆให้สมดุล เสียงคำรามของเสือดาวอาจค่อยๆเลือนหายหากเราไม่เริ่มลงมืออนุรักษ์ตั้งแต่วันนี้ เสือโคร่ง นักล่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งผืนป่าไม่ได้มีบทบาทเพียงแค่ความดุร้ายหรือความสง่างามเท่านั้น แต่ยังเป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศอีกด้วย ในฐานะผู้ล่าลำดับสูงสุด เสือช่วยควบคุมจำนวนประชากรของสัตว์กินพืชเช่นกวางหรือหมูป่า หากไม่มีเสือสัตว์เหล่านี้จะเพิ่มจำนวนมากเกินไป อาจกินพืชหมดป่า ทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ทั้งต่อพืชน้ำและสัตว์อื่น เสือยังเป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของธรรมชาติ พื้นที่ที่มีเสืออาศัยอยู่แสดงว่าป่าแห่งนั้นยังคงอุดมสมบูรณ์มีทั้งน้ำพืชและสัตว์ครบถ้วน แต่ทุกวันนี้เสือหลายชนิดใกล้สูญพันธุ์จากการล่าและการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย หากเราปล่อยให้เสือหายไป มันไม่ใช่แค่สัตว์ชนิดหนึ่งที่สูญพันธุ์ แต่มันคือสัญญาณว่าผืนป่ากำลังตาย การอนุรักษ์เสือจึงไม่ใช่แค่เพื่อเสือแต่คือการปกป้องผืนป่าและอนาคตของมนุษย์เราทุกคน ภายใต้ร่มเงาเขียวชอุ่มของผืนป่าภาคตะวันออกเฉียงใต้ มีนักล่าผู้เงียบงันซ่อนตัวอยู่ นั่นคือแมวดาวแมวป่าผู้ลึกลับแห่งไทย ด้วยลวดลายแต้มจุดและดวงตาสีอำพันที่เฉียบคม แมวดาวดูละไม้คล้ายเสือดาวย่อส่วน แต่มันมีขนาดเล็กเพียงแมวบ้านน้ำหนักเพียง สองถึงเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้น แมวดาวพบได้ในป่าทึบของไทยทั้งในป่าดิบป่าสูงและแม้แต่ป่าชายเลนมันออกหากินในเวลากลางคืนล่าเหยื่อด้วยความเงียบงันไม่ว่าจะเป็นหนูนกกบแมลงหรือสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อาหาร แมวดาวเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเก่งบางครั้งมันยังเข้าไปใกล้แหล่งเกษตรกรรมเพื่อหาอาหารแต่มันก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมายทั้งการสูญเสียถิ่นอาศัยการล่าและการค้าสัตว์ป่า แม้แมวดาวจะยังไม่จัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ในระดับโลก แต่ในหลายพื้นที่ของไทยประชากรของมันกำลังลดลงอย่างน่ากังวล โครงการอนุรักษ์รวมถึงการให้ความรู้และการปกป้องพื้นที่ป่าคือความหวังที่จะรักษาสัตว์ชนิดนี้ให้อยู่ต่อไป แมวดาวแม้จะเงียบงันและยากจะพบเห็นแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของหัวใจแห่งป่าไทยการปกป้องมัน คือการปกป้องธรรมชาติที่เราทุกคนพึ่งพิง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า และผืนป่าถูกย้อมด้วยแสงรางจางแห่งพลบค่ำ โลกอีกใบหนึ่งก็ค่อยๆตื่นขึ้นมา ใต้เงาไม้และเสียงใบไม้ที่ไหวๆ เงาสีเทาคลุมร่าง ของสิ่งมีชีวิตผู้แสนลึกลับ ชะมด ด้วยร่างเรียวยาว หน้าคล้ายใส่หน้ากากและหางลายพาดเป็นปล้อง ชะมดเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ราวกับเงาผีในรัตติกาล มันไม่ใช่แมวไม่ใช่สุนัข แต่คือสมาชิกโบราณของตระกูลสัตว์กลางคืนผู้ปราดเปรียวและปรับตัวเก่ง อาหารของชะมดนั้นหลากหลายพอๆกับความลี้ลับของมัน ตั้งแต่ผลไม้สุกแมลงเล็กๆไข่นก จนถึงสัตว์เลื้อยคลานขนาดจิ๋วผลมะเดื่อที่หล่นลงพื้น หรือแมลงปีกแข็งที่หลงทางสำหรับชะมดแล้วไม่มีอะไรไร้ความหมาย ถึงแม้ชะมดจะใช้ชีวิตลำพัง แต่มันก็สามารถอยู่ร่วมกับพวกเดียวกันได้อย่างสงบ ไม่ใช่นักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อ แต่คือมิตรแห่งรัตติกาลผู้แบ่งปันอาณาเขตอาหารและความเงียบสงบใต้แสงจันทร์ ดวงตากลมโตของพวกมันสะท้อนแสงในความมืด ถูกออกแบบมาเพื่อการมองเห็นยามค่ำคืน ส่วนจมูกก็ไวต่อกลิ่นราวกับเข็มทิศแห่งป่าใหญ่ พวกมันคือทั้งผู้ล่าและเหยื่อเสมอต้องเงี่ยหูฟังต้องระแวดระวังเสมอ เมื่อแสงแรกแห่งรุ่งอรุณปรากฏชะมดก็เลือนหายกลับสู่ม่านไม้ปล่อยให้ป่าเปลี่ยนกลับสู่โหมดกลางวันอีกครั้ง แต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ก็ได้ทิ้งร่องรอยแห่งชีวิตไว้แล้วในยามค่ำคืนและในความเงียบงันของธรรมชาติ ในผืนป่าห้วยขาแข้งที่เงียบสงบและลึกลับแห่งนี้ มีสัตว์ป่าชนิดหนึ่งที่ไม่เพียงแต่โดดเด่นด้วยรูปร่างและสีสันเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นตัวของธรรมชาติ และความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ วัวแดง สัตว์กีบขนาดใหญ่สีแดงเข้มที่สง่างาม มักโผล่พ้นแนวป่าออกมาเล็มหญ้าตามทุ่งโล่งในยามเช้าหรือเย็น พวกมันระแวดระวังเสมอ เพราะชีวิตในป่าเต็มไปด้วยภัยคุกคามทั้งจากผู้ล่าตามธรรมชาติและจากมนุษย์ ห้วยขาแข้งคือหนึ่งในไม่กี่แห่งในประเทศไทยที่เรายังสามารถพบวัวแดงในธรรมชาติได้อย่างแท้จริง เพราะนี่คือป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ระดับโลกได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก คำพูดที่ว่าถ้ามาห้วยขาแข้งแล้วไม่พบวัวแดงเหมือนมาไม่ถึงจึงไม่ใช่เพียงวลีธรรมดาแต่มันสะท้อนถึงความสำคัญของวัวแดงในฐานะตัวชี้วัดความสมดุลของระบบนิเวศและเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราโชคดีเพียงใดที่ยังมีพื้นที่ซึ่งธรรมชาติยังหายใจได้อย่างอิสระ การได้เห็นวัวแดงในป่าธรรมชาติจึงไม่ใช่เพียงการพบสัตว์ป่าแต่คือการสัมผัสหัวใจของห้วยขาแข้งอย่างแท้จริง ในเงามืดของพงไพรที่ชื้นแฉะมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เงียบงันและแฝงเร้นจนแม้แต่นักสำรวจผู้ช่ำชองก็แทบไม่เคยพบเห็น นี่คือหมีหมาหมีที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก มันมีลำตัวเพียงไม่ถึงหนึ่งเมตรขนสีดำสนิทและลวดลายคล้ายพระอาทิตย์สีทองบนอกซึ่งเป็นที่มาของชื่อซันแบร์หมีแห่งแสงอาทิตย์ที่เรืองรองกลางความมืดของป่า แม้ตัวเล็กแต่พลังของมันไม่ธรรมดา ด้วยกรงเล็บแหลมคมและลิ้นที่ยาวได้ถึง ยี่สิบ นิ้วหมีหมาเชี่ยวชาญในการหาอาหารทั้งปลวกน้ำผึ้งและตัวอ่อนแมลงช่วยควบคุมประชากรแมลงและกระจายเมล็ดพันธุ์ไม้ไปทั่วป่า มันยังเป็นนักปีนต้นไม้ตัวยงสร้างรังอยู่บนกิ่งไม้สูงห่างไกลจากผู้ล่าและอันตรายบนพื้นดิน ชีวิตของหมีหมานั้นโดดเดี่ยวและเงียบงันแต่มันเปี่ยมด้วยความอดทน แม่หมีจะดูแลลูกนานถึงสองปี สอนให้เอาตัวรอดในโลกที่ทั้งสวยงามและเปราะบาง ทุกวันนี้หมีหมาต้องเผชิญภัยคุกคามมากมายทั้งการตัดไม้การค้าสัตว์ป่าและการล่าจนอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ แต่ตราบใดที่ผืนป่ายังคงหายใจหมีหมาก็จะยังมีชีวิตอยู่ในเงาของมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความลึกลับและงดงามของธรรมชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อไป ในดินแดนเงียบสงบของเอเชีย ท่ามกลางลำน้ำที่ไหลเชื่องช้าป่าริมฝั่งและทุ่งหญ้าที่ทอดยาว ยังคงมีสัตว์ยักษ์จากยุคอดีตดำรงอยู่เงียบงัน นั่นคือควายป่า ร่างกายใหญ่โตมีกล้ามเนื้อทรงพลัง เขายาวโค้งคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ควายป่าบูบารัตอานี่คือหนึ่งในควายที่ใหญ่ที่สุดและใกล้สูญพันธุ์ที่สุดในโลก ครั้งหนึ่งพวกมันเคยเดินท่องไปทั่วที่ราบลุ่มของอินเดียเนปาลไปจนถึงป่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ปัจจุบันพวกมันเหลืออยู่เพียงหย่อมเล็กๆในอินเดียเนปาลภูฏานและกลุ่มประชากรเล็กๆในประเทศไทย ภัยคุกคามมีมากมาย เช่นการสูญเสียพื้นที่ชุ่มน้ำการรุกรานจากเกษตรกรรม และภัยเงียบที่แทบมองไม่เห็น การผสมข้ามสายพันธุ์กับควายบ้านซึ่งค่อยๆลบเลือนตัวตนของควายป่าที่แท้จริง ควายป่าทั่วทั้งเอเชียอาจเหลือไม่ถึง สี่พัน ตัวแต่ในพื้นที่คุ้มครองเช่นกาซิรังกาของอินเดียหรือโคชีทัปปูในเนปาลความหวังยังไม่ดับสูญ หรือแม้แต่ควายป่าฝูงสุดท้ายแห่งห้วยขาแข้ง พวกมันคือสิ่งหลงเหลือจากธรรมชาติดั้งเดิมแข็งแกร่งงดงามและจำเป็นต่อระบบนิเวศหากเราไม่เร่งปกป้องวันนี้วันหนึ่งอาจไม่มีควายป่าให้เห็นอีกต่อไปควายป่าแห่งเอเชีย ยักษ์ใหญ่แห่งพื้นที่ชุ่มน้ำ กำลังยืนอยู่บนขอบแห่งการสูญพันธุ์
ขอบคุณที่ติดตามรับชม AI Wildlife Documentary ของเรา เรื่องราวของธรรมชาติยังมีอีกมากมาย ที่คุณไม่เคยเห็น อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสารคดีตอนต่อไป แล้วพบกันตอนต่อไปครับ